สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมพาท่านผู้ชมมาที่แปลงนาคณะเกษตรศาสตร์นะครับ
แป้งต้องมาปิด
มาดูอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจนั่นคือโครงการมือเรียวรอเกี่ยวรวงระยะที่1นะครับ ตอนนี้น้องๆนักศึกษาก็กำลังลงแขกดำนากัน โดยมีท่านดร.นรินทร์บุญรามพร้อมคณาจารย์นะครับ มาร่วมปักดำในวันนี้ด้วย เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับผู้รับผิดชอบโครงการนะครับ สวัสดีครับน้องไข่มุก สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ นี่คือน้องไข่มุกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยนะครับ เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นได้จ้า ไข่มุกแนะนำตัวหน่อยครับ เชิญจ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพลอยชมพูแรงหานชื่อเล่นไข่มุกค่ะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่3สาขาพืชไร่ค่ะ
พืชไร่นะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าโครงการนะครับเป็นยังไงวันนี้เปิดงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ เปิดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
น้องๆมาเยอะไหม
เยอะค่ะ เป็นน้องปีหนึ่งเป็นน้องแปงค่ะ
ทุกปีเลยไหมที่มา
ทุกปีจะเป็นน้องแปงค่ะ แล้วก็มาก็มีพี่น้องมีน้องปี2มีพี่ปี4ค่ะ
อ่าฮะ แล้ววันนี้ก็มีการเปิดงาน
ค่ะ
โดยท่านคณบดี
ใช่ค่ะ
เปิดงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับกิจกรรมในงานมีอะไรบ้างครับในส่วนของมือเรียวรอเกี่ยวรวงครับ
ค่ะ ค่ะ ก็มีการ แข่งขันดำนาค่ะ แล้วก็มีการประกวดการแต่งกายค่ะ ชื่อว่าเทพบุตรแอนธิดาคันไถค่ะ
ว้าวน่าสนใจเป็นปีแรกเลยไหม
เป็นปีแรกเลยค่ะ
ที่จัดขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับ ในส่วนของพันธุ์ข้าวที่ใช้ปักดำพันธุ์ไหนครับ
ข้าวขาวหอมมะลิ105ค่ะ
ทำไมเราถึงใช้ชื่อโครงการว่ามือเรียวรอเกี่ยวรวงครับ
ก็คือความสามัคคีของทุกคนค่ะ คือช่วยกัน ก็คือดำนาเสร็จแล้วก็โครงการต่อไปก็คือเกี่ยวข้าวค่ะ
ก็คือตั้งแต่การเตรียมดินพวกเราทำอยู่แล้วใช่ไหม
เตรียมดินค่ะ แล้วก็มีหว่านกล้าค่ะ แล้วก็วันพุธที่ผ่านมาก็คือพาน้องมาถอนกล้าค่ะ เพื่อเตรียมใช้ดำนาวันนี้ค่ะ
พอดำนาเสร็จแล้วก็ต้องรอเก็บเกี่ยวช่วงไหน
รอเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ ประมาณเดือนพฤศจิกาไม่ก็เดือนธันวาค่ะ
ก็จะมาร่วมกันแบบนี้เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
อยากบอกอะไรบ้างครับ
ก็อยากบอกว่าคือแบบกว่าจะได้เม็ดข้าวมาให้ทุกคนได้ทานนะคะ ก็มีขั้นตอนหลายๆอย่างนะคะ เช่นการหว่านกล้านะคะดำนาถอนกล้า แล้วก็เกี่ยวข้าวค่ะ กว่าจะได้เม็ดข้าวมาค่ะ แล้วก็กว่าทุกคนจะได้ทานข้าวมีขั้นตอนเยอะค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวไปดูบรรยากาศต่อเนื่องนะขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
มาน้องๆเป็นยังไงบ้างดำนา ดำเสร็จยัง
ค่ะ
ยังไง
ไม่เคยทำเลยค่ะครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกในชีวิตนะครับ
ใช่ค่ะ
ดำง่ายไหม
ก็ยากอยู่ค่ะดินมันแข็ง
อ๋อดินแข็งนะครับ
ค่ะ
ต้องมีอุปกรณ์เสริม
ใช่ค่ะก็คือไม้
อ๋อใช้ไม้แบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะเดี๋ยวมาดูผลผลิตเรานะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูบรรยากาศต่อเนื่องครับท่านผู้ชม นี่ ได้ไหมได้ไหม
มันดำยากค่ะอาจารย์ เพราะว่า
นะ
พื้นมันเป็น
เดี๋ยวนะพูดเลยพูดเลย
พื้นมันเป็น ดินทรายค่ะ มันแข็งค่ะ มันจิกไม่เข้ามันเลยยาก
อืม
ถ้ามันเป็นดิน ร่วนๆมันก็ ง่ายแล้วน่าจะเสร็จไวค่ะ
อืม โอเค เคยดำนามาก่อนไหม
เคยค่ะ แต่ว่า ตอนเด็กแล้วค่ะเคยแบบเล่นๆไม่ได้แบบจริงจังอะไรแบบนี้เลยค่ะ
อ่าฮะ น้องอะไรครับ
ช่วยที่บ้าน
สาขาอะไร
แบมสาขาพืชไร่ค่ะ
อ๋อพืชไร่เราก็เรียนแบบเรียนพืชไร่อยู่แล้วใช่ไหมหมายถึง ทำ ปักดำนาอะไรต่าง
ค่ะ
ๆอืม โอเคเป็นไงบรรยากาศวันนี้ เพื่อนๆพี่ๆมาช่วยกัน
ก็สนุกดีค่ะ คนเยอะๆช่วยกันเสร็จไว
โอเคขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องอะไรครับ
เฟิร์สครับเกษตรปีหนึ่งครับสัตวะ
เป็นไงบ้างวันนี้มาดำนาร้อนไหม
ร้อนครับตอนแรกไม่มีแดดตอนนี้มีแดดแล้วร้อนมากครับเหนื่อยมาก
เออเคยดำนามาก่อนไหม
ไม่ครับ
ชื่อไฟครับ
ปีหนึ่งนะ
ปีหนึ่งครับ
สาขาอะไรครับ
สาขาสัตวศาสตร์ครับ
สัตวศาสตร์เป็นไงบ้างดำนาวันนี้ครับ
ก็สนุกดีครับได้สังคมใหม่ๆครับ
อ่า
ได้เพื่อนเยอะครับ
เคยดำนามาก่อนไหม
เคยครับปกติก็ดำอยู่แล้วครับ
อ่าก็เลยกล้าก็หมดก่อนเพื่อนเลยใช่ไหมวันนี้
ครับผม
เดี๋ยวดำต่อเลยนะขอบคุณมากครับนี่คือน้องใหม่
ครับ
สวัสดีครับหัวหญ้าเก่าอยู่
นะครับ ฮะ
หัวหญ้าเก่าอยู่
สวัสดีครับน้องใหม่ครับ
โอ้
ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้พี่ปี
ปีสี่ครับ
โอ้ปีสี่วันนี้เป็นไงบ้างมาเห็นน้องๆมาเยอะเลย
โอ้ดีใจครับน้องๆสามัคคีกันเหมือนเดิมครับ
อ่า
เกษตรพืชไร่เป็นโครงการของ อะไรนะสาขาพืชไร่เนาะ
อ่าฮะใช่ใช่
ครับจัดขึ้นทุกปีครับผมก็เป็นหัวหน้าเก่าครับโอ้หัวหน้าเก่าครับ
เออเป็นผู้ดูแลโครงการ
อดีตครับอดีต
เออดีนะ
ครับวันนี้มาช่วยน้องครับดีใจครับวันนี้เห็นน้องๆร่วมมือกันดีครับ
ครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ปีสี่นะครับ เป็นยังไงบ้างหนุ่มๆฮะ
ดินแข็งมากเลยครับ
กดไม่ลงเลยค่ะ
ไหน เขาดำยังไง ฮะ
ครับ
เขาดำยังไงทำไมกดไม่ลง
มันเป็นดินทรายครับมันแข็งกว่าดินปกติ
อ๋อต้องใช้
ครับก็เลยต้องใช้ไม้จับ
ต้องจับยังไงไหนต้องจับยังไงบ้าง
หัวครับแล้วกดลงในดิน
มีอุปกรณ์เสริมไหม
นี่ครับไม้
อ๋อ
เพราะว่าดินแข็งมากเลยครับ
ดินแข็งต้องช่วยแบบอุปกรณ์เสริมยังไงบ้างวิธีการ
ก็แทงลงให้ดินมันนุ่มขึ้นครับจะได้ปักง่ายขึ้น
อ๋อ เออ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  ดูครับท่านผู้ชม แสดงว่าเราเคยมีประสบการณ์ทำนามาก่อนด้วยอยู่แล้วไหม
ก็มีนิดหน่อยครับช่วงปิดเทอม
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
สุดยอดเลยนะครับนี่คือ น้องๆนักศึกษา แล้วเพื่อนไปไหนหมด
เพื่อนนี่แหละครับอาจารย์
อ๋อโอเคครับ
ครับกิจกรรมวันนี้เรามุ่งเน้นในเรื่องของการที่สืบสานนะครับภูมิปัญญาการทำการเกษตรนั่นก็คือเรื่องของการปลูกข้าวนะครับเราใช้วิธีการดำนานะครับตัวนี้นะครับแล้วเดี๋ยวก็รอผลผลิตน่าจะประมาณอีก3 เดือนนะครับก็จะมาเก็บเกี่ยวกันนอกจากเรื่องของการสืบสานภูมิปัญญาแล้วนะครับเราก็เน้นในเรื่องของการที่คณาจารย์และก็นักศึกษาทุกชั้นปีนะครับของคณะเกษตรศาสตร์และอาจจะมีคณะอื่นๆนะครับเข้ามาร่วมด้วยตัวนี้นะครับให้มีการ สร้างสรรค์ในเรื่องของความสามัคคีนะครับให้มันสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของบัณฑิตนะครับที่พึงประสงค์ของมหาวิทยาลัยก็คือสร้างสรรค์สามัคคีสำนึกดีต่อสังคมนะครับเพื่อที่จะสร้างนะครับบุคลากรด้านการเกษตรที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคตนะครับอันนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะครับให้มาร่วมมือร่วมแรงกันในการทำงานด้านการเกษตรนะครับได้เรียนรู้นะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนกันนะครับซึ่งในเรื่องนี้การที่ปลูกข้าวเนี่ยไม่ใช่มีแค่เพียงการเกษตรมันจะมีสาระของวิชาอื่นเข้ามาสอดแทรกด้วยซึ่งอาจารย์ก็พยายามนำไปสอนเพิ่มเติมในชั้นเรียนนะครับให้เด็กๆนักศึกษาเขาสามารถที่จะ เขาเรียกว่าบูรณาการในเรื่องของความรู้นะครับนำไปใช้ต่อไปในอนาคตครับผม
สวัสดีครับ
So this is more than just a makeup. And another thing is this, the wrap around skirt. This is we wear. This is easy to wear, and also it is like when we do the rice cultivation, we have to bend down planting and we need to move freely. So at that time, this skirt allow us to move freely and walk flexible. And also, this is like we can turn around like this. This is like it can turn around like this. So when you are bending down and walking on the field, and like for example, your skirt being like rice cultivar around the world to honor their legacy. Thank you so much.
ที่ครูพูดมาเมื่อกี้มีเหตุผลนะครับ
ต้องเริ่มโครงการด้วยนะทำโครงการด้วยนะแคมเปญแคมเปญ